เอาละทุกคน นี่คือก่อนจะเข้านอนนะคะ เราก็ต้องมาล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าก็จะออกเป็นผื่นนิดนึง เพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานนี้มีอาการแทรกซ้อนเนาะก็เลยต้อง <laughs> อย่าต้องยอมรับมัน นะคะ แล้วก็นี่คือรีเทนเนอร์นะคะ ที่ต้องใส่ก่อนนอนทุกๆวันทุกคน จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นพลาสติกใสๆนะคะ ที่เขาไปทำแม่พิมพ์จากฟันเราทุกคน เนี่ย ในแต่ละเดือนเราต้องไปเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะเราต้องดูก่อนว่า ยังไงต่อนะคะทุกคน ตัวนี้มันสำคัญสำหรับคนที่ดัดฟันแล้วไม่ได้ใส่ลวดข้างล่างนะคะ ทุกคนและก็ข้างบน นี่คือสิ่งสำคัญที่เราควรดูแลสุขภาพฟันนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็ต้องรอดูต่อไป เพราะว่าสาวสว่างยังไม่เสร็จทุกคน ไรฟันยังไม่ดีก็คือต้องดูแลกันต่อไป เวลาเราพูดเนี่ยก็คือเขาจะขยับแค่ กรอบข้างนอก กรอบข้างๆนะคะ ก็จะเป็นกิ๊กแกกกิ๊กแกกเห็นไหมคะ นี่คือสุดแล้วที่เขา ให้เน้นนะคะ นี่คือสุดแล้ว แต่ก็ นะ มันก็ยัง protect ได้ ก็โอเคแล้วนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่สำคัญมันควรเป็นนะคะ โอเค มาฝากเอาไว้นิดนึงเนาะสำหรับใครที่ต้องการทำฟันนะคะ ดูแลดีๆ อย่าผิดพลาดเหมือนกับสาวสว่างนะ ให้เขาจัดฟันก่อนที่ไปดูรากฟัน ทีแรกต้องดูรากฟันก่อน แต่หมอฟันก็ไม่ยอมแนะนำเรา เราก็เสียตังค์ฟรีไป อ่ะ ซวยเรานะคะ ไม่ใช่ซวยหมอ แต่ซวยที่เรา โอเคนะคะทุกคน นี่คือต้องดูแลกันดีๆ แล้วก็ระมัดระวังในการกินเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะกินอะไรก็สักแต่กินเหมือนเดิม ไม่ใช่นะ เพราะว่ารากฟันเรามันก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมุม แล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกที่เลย ไม่ใช่ธรรมดานะ ก็ต้องดูกันต่อไป รักษากันยาวๆเลยแหละคราวนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ก็ก็ขอตัวไปนอนแล้วพักผ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปทำงานตามปกติ บ๊ายบายค่ะ กุ๊ดไนท์ค่ะทุกคน ไปละ